รู้ลมหายใจนะครับ เราอยู่กับการรู้ลมหายใจ เพราะว่าการรู้ลมหายใจนั้นทำให้เราสงบสติสงบใจ ทำให้เกิดวิตกวิจารปิติสุขตาอุเบกขา ทำให้เราดับสัญญาเวทนา กับตาก็ไม่ลำบาก ใจก็ไม่ลำบากนะครับ ดับสัญญารูปสัญญานาม คืนสู่ความว่างนะครับรู้ว่าง เพราะว่าเมื่อเรารู้ว่างเราก็รู้ลมหายใจครับรู้ลมหายใจแล้วก็เหลือแต่รู้ที่ตื่น รู้ที่ตื่นคือสติที่ตื่น ตื่นรู้และเบิกบาน เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ลมหายใจ เราก็ไปรู้อยู่กับความคิด ความคิดมันเป็นกรรม การรู้อยู่กับลมหายใจ มันเป็นธรรม คือว่าง ว่างจากเราจากของเราจากตัวตนของเรา มันมีแต่ความสงบสงัดวิเวกนะครับ เพราะว่าในความว่างนั้นมันมีลมหายใจที่เราสัมผัสได้ถึงความสว่าง ความสงบ ความเย็น ความสบาย ฉะนั้นเราก็เลยรู้ลมหายใจนะครับ เมื่อเรารู้ลมหายใจแล้ว ลมหายใจจะพาเราไปสู่ความเงียบสงัดสงบนะครับ ความวิเวก ฉะนั้นการรู้ลมหายใจอยู่สม่ำเสมอเป็นระยะระยะ ทำให้สมองนั้นได้พักสมอง ได้พักอารมณ์ ได้พักความรู้สึกนะครับ ได้พักหัวใจ เพราะว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นกับร่างกายมันเปลี่ยนแปลง จะทำกิจการงานกิจธุระนะครับ ก็สังขารก็เสื่อมโทรม การที่เรานั่งรู้ลมหายใจ ช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรง ช่วยให้จิตใจเราเข้มแข็ง ช่วยให้สมองเราปลอดโปร่งนะครับ ฉะนั้นเราก็เลยรู้ลมหายใจเป็นระยะระยะ เรานั่งก็ดี เรานอนพักผ่อนก็ดี ให้รู้อยู่กับลมหายใจ เมื่อรู้อยู่กับลมหายใจเนี่ย เราก็จะอยู่ด้วยความเยือกเย็น อยู่ด้วยความสงบ อยู่ด้วยความสุข อยู่ด้วยความเงียบ ความสงัด ความวิเวก เพราะว่าเมื่อเรารู้ลมหายใจแล้วมันดับสัญญาเวทนาได้ ความเจ็บไข้ไม่สบาย ความกุ้ม ความเครียด ความกังวล ความคิดมาก ก็หายไป เหลือแต่ความสว่าง ความสงบ ความว่าง ความเย็น ฉะนั้นให้เรารู้ ลมหายใจ อยู่เรื่อยๆนะครับ รู้ลมหายใจ เพราะว่าการที่เรารู้ลมหายใจเนี่ย ทำให้เราไม่ต้อง เหนื่อย นะครับเหนื่อย เพราะที่เราเหนื่อยเพราะว่าลมหายใจไม่สงบ กับลมหายใจไม่ว่าง ลมหายใจไม่หมด นะครับลมหายใจมันไม่ อิ่ม นะครับลมหายใจไม่พอ ตราบใดที่เรารู้ลมหายใจมันอิ่มมันพอ มันสงบมันว่าง มันสบาย นะครับลมหายใจก็คล่อง ก็ราบรื่นดี ฉะนั้นให้เรารู้ ลมหายใจ อยู่เรื่อยๆกับอย่างที่เรา นั่งนิ่งๆนะครับ เราก็เปลี่ยนจากการดูโทรศัพท์ มาดูลมหายใจ นะครับ เมื่อเราดูลมหายใจแล้ว เราจะเห็นความ สงบความสุข นะครับเราจะเห็นความ ตั้งมั่นคล่องแคล่วควรแก่การงานเบาอ่อนโยน ความว่าง ความอิสระสันติ นะครับ เราก็ รู้ลมหายใจ ดูลมหายใจไป เพราะการที่เรา รู้ลมหายใจดูลมหายใจอยู่ สม่ำเสมอ นะครับทำให้เรานั้นมีที่พึ่งภายใน นะครับทำให้ความ กลัวความกังวลความเครียดหายไป นะครับ เพราะว่าชีวิตเราแต่ละวันนั้น มีเรื่องที่ต้องหากันตลอดเวลา หางานหาเงินหาคนรัก หาทรัพย์สมบัติหาชื่อเสียงเงินทองข้าวของ เครื่องอุปโภคบริโภค เราจะหาได้หามากน้อย สักเพียงใดก็ตาม ผลสุดท้าย นะครับเราก็แค่อยู่แค่กินไปวันๆครับ แต่การที่เรา หาลมหายใจ ครับหายใจอยู่กับ ความรู้ให้รู้อยู่กับลมหายใจเนี่ย มันช่วยให้เรานั้น มีที่พึ่งมีที่อาศัยมีที่เครื่องอยู่ อยู่ด้วย ลมหายใจ ในการรู้ลมหายใจ ดูลมหายใจ อยู่เสมอ นะครับ เมื่อเรารู้ลมหายใจ ดูลมหายใจจนตลอดรอดฟังแล้ว มันก็ เข้าไปสู่ความดับสัญญาเวทนาสัญญารูปสัญญานาม นะครับก็สงบสงัดวิเวก ครับ ฉะนั้นการที่เรา ดับ เวทนา ดับสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการ โดยการเจริญอานาปานสตินะครับเพื่อเข้าให้ถึงสติที่บริสุทธิ์สติที่ตั้งมั่น สติที่อุเบกขา สติที่สงบ สติที่หลุดพ้น กับสติที่บริสุทธิ์ ก็อาศัยว่า รู้ลมหายใจ นะครับ รู้ลมหายใจ เมื่อเรารู้ทันลมหายใจเนี่ย สติก็ตื่น ตื่นรู้เบิกบาน ฉะนั้นเราก็เลยรู้ทันลมหายใจไว้ เมื่อรู้ทันลมหายใจแล้ว มันก็มีสติ มีสมาธิ มีปัญญาศรัทธาและความเพียร ทำให้อินทรีย์เราแก่กล้า สติปัฏฐานสี่โพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปด วิชาวิมุตติ สุญญตาความว่าง ก็เกิดขึ้น นะครับ ฉะนั้นเราต้องรู้ทันลมหายใจไว้ ลมหายใจเข้าหายใจออก ลมหายใจสั้นยาวหยาบละเอียดเร็วช้า นะครับ ชัดไม่ชัด นะครับ เราก็รู้ทันลมหายใจไว้ เมื่อรู้ทันลมหายใจแล้ว มันก็เลย สุขสงบ สุขเย็น สุขสบาย ครับ ฉะนั้นให้เรารู้ทันลมหายใจไว้ ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ ก็จะละจริตต่างๆได้ ไม่ว่าราคะโทสะโมหะวิตก นะครับ ที่สำคัญคือวิตกจริตที่ว่าชอบวิตก เอะอะโน่นนี่นั่น ต้องคอยเคลียร์คอย คลายคอยจัดการอยู่เรื่อยเนี่ย ก็เพราะว่ามันไม่ สรุป นะครับ ฉะนั้นเราก็เลยสรุปซะเลยว่า รู้ทันลมหายใจไว้ นะครับ จะยืนเดินนั่งนอน คิดพูดทำ จะดูฟังดมกลิ่นและสัมผัส จะหลับตาลืมตาก็ให้รู้ทัน ลมหายใจไว้ก่อน นะครับ ชีวิตเรา เราก็ต้องรู้ทันลมหายใจไว้ เรารู้ทันอย่างอื่นมันก็แค่นั้น นะครับ แต่การรู้ทันลมหายใจทำให้เราสงบสติอารมณ์สงบใจ สบายใจ มีความสุข นะครับ ฉะนั้นให้รู้ทันลมหายใจเอาไว้ ก่อนนะครับ เพราะอย่างอื่นเราไปรู้ทันก็แค่นั้นมัน ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขสงบเย็น มีแต่ขัดแย้งขัดเกลาขัดใจขัดผลประโยชน์ มีแต่หงุดหงิดรำคาญฟุ้งซ่าน ลังเลสงสัยสับสน ครับไม่จบ ฉะนั้นก็เลยรู้ทันลมหายใจไว้ก่อนดีที่สุด นะครับ ก่อนที่จะหมดลมหายใจ